มองหน่อยสมองหน่อย
น้องสองน้องสอง
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ ตายเลยปะ
ตาย วู้ฮู้ ไม่ไม่แต่นี้คนนะยิง เรา
Watch out!
น่าจะคนนะ
นั่นบอทบอท
Watch out!
นี่นเห็นไหมคนน่ะ
เออทางบนทางบน
ข้างบนข้างบน
Watch out!
ขอปืนขอปืน
เย็ดหนูเอา ลูกสองหลัง โอ้ เกมเลยกู ไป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  go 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 โดนลาดบอดสองตัวเลยกู จบแล้วชีวิตนี้ เอา มีคูณสามเหลือนะบนป้ายนะ มีใครเจอ sniper บอกด้วยนะ บ่นว่าโดนลาดบอดบอดมานั่งให้ยิงสองตัวเลยเมื่อกี้
ลองเล่น sniper นี่นะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย นู้เห็น holo red dot ไหม
ยังไม่เจอพี่
โอเคได้ red dot แล้ว โอเค red dot สองอันเลย ใครเจอกิฟมือครับบอกด้วย
นุกก็ยังไม่มีเลย
I got supplies.
โอเคกิฟตรงเออเดี๋ยวไปเอา
ต้องฟาร์มของไว้
มีเอ็มโฟเลยเหรอพี่
ไหนวะ
เข้าวงเลยพี่หนูไม่มียาวะ
เอิญ
ไปกับพี่ได้เลย
เอิญลอยแล้วพี่ เอ็มโฟ
ขอยาน้ำเลยพี่
บอกเออนี่มันร้าย
Watch out!
อ่ารับเพื่อนแล้วพี่
Marked a location.
ให้เก็บยาไปพี่
ไอตัวที่วิ่งอ้อม
อ่า
สเปรย์มันได้ปะ
โดนโดนโดน โดนโดน อ่าโดนโดนเกือบตก ไปแล้วพี่ไปบ้านนู้น
Watch out!
ไป
มามา
ขยับ
แล้วก็
วิ่ง
ขยับขยับขยับ
ยาบอมี มันมันมันเปลี่ยนเป็นโมโมซินเป็นเอดับ
เออมันเอาเอดับแล้วแรงกว่าเดิมอีกคราวนี้
เจอมินิกูก่อน
ยัดแม่งเลยนะพี่ไป มันเหลือสองตัวไหม
จัดไปจัดไป
มันมันไม่เห็นเราอะเราชิดได้อยู่ มันมันเข้าปั๊มใหญ่
Marked a location.
โดนโดนโดน หลังรถตู้
มองหน่อยมองหน่อย
น้องสองน้องสอง
ตรงนี้พี่
Marked a location.
ไปได้ป่ะนี่
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหลือตัวเดียวแล้ว
เดี๋ยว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 หนูดึงพี่อยู่ใจเย็นนะ
เอินไปดิเอินไปดิเอินไปดิ
ห้าวิ
กำลังเพ
นบเลยนบเลยนบเลย
ช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนแล้วรู้รู้รู้
การนำเหี้ยอะไรเนี่ย สามเก่งกัน
Watch out!
ผ่านอยู่ได้เย็ดเค
มามาหนึ่งสองสาม ไปไหนแล้ววะ มีอีกนะมีอีกนะ ยังน็อกอยู่ หายเลยไวะเฮีย คอนเทนเนอร์หรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึงนะปลา เน็ตเข้าคอนเทนเนอร์
กูเห็นสุดหมีไหม เฮ้ยคอนเทนเนอร์ ตายเลยป่ะ
ตาย วู้ฮู้
ขอเอ็มเกมเกงโก มาฆ่ามึง
เอาวะเอาวะเอาวะ ไหนโมซินอยู่ไหนขอโดไปแล้วกัน นี่ไงโมซิน เอาเรื่อง
มีคูณแปดนะพี่เอาไหม
อ่าพี่ได้แล้วนุเอาเลยนุอ่ะเผื่อเอาไว้ใส่เอดับ
นุ่ม นุ่มไม่เล่นนะดิไม่มีอ่ะอันนี้มียาไหมพี่
อย่าอย่าพี่มีสี่ก้อนมาเอาเลย เอากี่ก้อน สองเลยใช่ไหม
นุมีก้อนหนึ่งนุขอก้อนหนึ่ง
โอเคอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหลบอยู่ในคอนเทนเนอร์ว่าอยู่เลยโยนระเบิดใส่แม่งมันก็นิ่งกันเลยนะ โดนไปตัวหนึ่ง ไปนอนอยู่นอนอยู่
อุ้ยอยู่ไหนวะผมมันนอนอยู่นี่
อุ้ยมันนอนมันนอนมันนอน
เอ้ย
แม่งนอนกันเต็มเลยโอเคละ หมดหมด
ใช่
ไอ้ที่อินเดียปะ เอ้าสุ
รถรถนู่นนู่นนู่นรถ
Watch out!
เจ็บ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  โกดังเจ็บโกดังเจ็บ เข้าโกดังนะ
อุ้ยเออ
เออ รีบดึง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 
หนึ่งละหนึ่งน้องกูจะดึงไอ้น้ำ อ่ามาขึ้นรถก่อนเลยโนโนโน โนเราต้องขึ้นรถโน
พี่พี่
มามาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โห แม่งกี่ตีวะเนี่ย อุ้ย เนี่ยต้องเอาตีบ้านเออต้องเอาตีบ้านให้ได้อะ
บ้านมีนะ
น็อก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 ตัวหนึ่ง มาแล้วขวาขวาขวา น็อกน็อกน็อกขวาน็อกอีกตัว
ดัน
เฮ้ยขวาขวาเห็นแล้วเห็นแล้วพี่นับขวาพี่นิดนึงประมาณร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้าสวย วู้ เอาไปเลยสิบคิวไอ้หนู